คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เจ็ดจะย่อง คนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ มารอบนี้อยู่กับผมในช่วงเวลาแจ็คพอตไทม์นะครับ ในช่วงเย็นๆนะ เออรอบนี้ก็บอกเลยอยู่ในหน้าเกมสาวถ้ำนะครับ อ่ะก่อนที่เราจะไปเล่นเดี๋ยวเรามาดูในกลุ่มกันหน่อยนะ นี่นะครับ หลายคนก็ไปจัดมาแล้ว เพราะว่าผมเข้ามาในช่วง เกือบปลายๆแล้วนะครับทุกคน
Okay.
นี่นะ ส่วนมากก็สาวถ้ำสาวถ้ำอ่ะ เออ นี่นะครับ โอ้โห แต่คนนี้ไปจัดคลีโอมานะ ก็มันมีทั้งได้ทั้งเสียนะครับ ผมบอกไปเลยนะว่า มันแค่ช่วยเพิ่มโอกาสนะครับ มัน มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เออ ในกลุ่มก็นี่นะครับ น้องสีเหยนะ แจ้งเข้ามาก็คือ บ่ายสี่โมงครึ่งนะครับ ถึงห้าโมงยี่สิบนะ ในค่าย PG ก็สี่เกมนี้เลยนะครับ มีอพอลโลนะ คลีโอ สาวถ้ำแล้วก็กานิชานะครับ ส่วนผมเลือกเล่นเกมนี้นะ สาวถ้ำแล้วกัน อ่ะ มีอะไร <laughs> อ่ะเก้าบาทช่วยชีวิต อืมสาวถ้ำก็ค่อนข้างมาดี นะครับผม อ่ะ เราก็เลยมาจัดเกมนี้กันเลยดีกว่า สาวถ้ำ นะ ขย่ำใจ ไปครับ มาเข้าเกมกันเลยดีกว่า มาครับผมเอาทุนมาที่ห้าร้อยนะ ห้าร้อยผมก็ เอ่อ เบ็ดยี่เลยแล้วกัน
Okay.
ลองดูก่อน สิบ แต่ลายไม่ค่อยสวยเลยนะ ผัก โอ้โห ยังไงดีพ่อหนุ่ม หืมเฮ้ย แม่สาวน้อย วาย โอ้โห เฮ้ย เจ ขอเค ลงมา โอ้ ย่ำแย่ เจ สิบมา โอ้ อะไรวะ แต่ร้อยกว่าบาท มาดิ มันต้องโดนสักทีดิ เอ้ย ยังไง ขอที่ scatter โอ้ย เอดอกนี้ สิบมาเหอะ ขอร้อง โอ้โห เข้าฟรี <laughs> เอาดิ มาสิบหมุนนะครับ เข้าฟรี bet ยี่สิบนะ ยังไงต่อ อู้ แตกไหมปะ แตกไหนไปเลย แตกในโชว์เลย โอ้โห ขอหน่อย ปะ ทำไมคนอื่นเขาโบ๊ะบ้าจัง คิว เจ มาช่องแรก โอ้ อุ๊ย ไอ้หน้าแดง โอ้โห สองพันสี่ เฮ้ย โอ้ โอ้ย สองพันสี่ร้อยแปดสิบบาทนะครับ
Wow.
โอ้โห โบเดียว สองพันห้าร้อยยี่สิบสองบาท
Okay.
ฟาสโถโบเดียวเสียวยันไข่นะครับนะ เออ ต่อดีกว่า มันสั้นไปอ่ะ สั้นไปก็ไม่ดีนะ เดี๋ยวโฆษณาผมจะไม่เข้านะครับ Y มา อุ้ย A K มา ขออะไรก็ไม่ให้นะ ไงดี คิว โอ้ ดูมันทำดิ แต่ละดอก ยังไง อืม เออ <laughs> มีแต่ความสิ้นหวัง มา ซื้อไปเลยหนึ่งเปิดนะ
Okay.
ขอกำไรอะ นิดหน่อย ไม่เยอะ กำไรสักห้าร้อย ยังไง ไอ้น้ำเงิน เฮ้ย เลยดูเงียบอะ เค สิบ สวย ได้ สิบ เจ มา อืมหมับเขาให้ โอ้ย วาย สิบ เค คิวลงมา โอ้ เออ เคได้ โอ้โหลุ้นแตกในอีก อู้ได้สิบ เอาดิ โอ้โห อะไรอะผักเจคิวอะไร ที่มันได้โอ้ scatter เฮ้ย เชี่ยแตกใน แตกใน bet ยี่นะครับ
ว้าว
อุ้ยสิบมา สิบโอ้โหขอตัวแพงๆหน่อยขอตัวแรงอะ ร้อยหกสิบ โอ้ตอนนี้ยังไม่ได้ทุนคืนเลยนะ ซื้อไปพันนะตอนนี้ได้แปดร้อยกว่าบาท เดี๋ยวก่อน อย่าเว้าโอ้ ไอเวน โอ้ย เจ โอ้ยโอ้โห เฮ้ย โอ้ยอีกหนึ่งทีขอ โอ้ยมึงจะแตกไหนเพื่อ เก้าร้อยสิบหกบาท ซื้อพันหนึ่งอะแตกในด้วยไม่เข้า ไม่ได้โอ้โหไอเวน อ่ะ อีกนิดนึงแล้วกัน แม่ง สิบ เออเจมา โอ้ ผมปรับเบ็ดดีกว่านะครับ วางด้วยละวางด้วยทางลัดละ เพิ่มเบ็ดซะ เค สวยผักเจ ยังไง คิว โอ้มีวายไม่แตก แจกหน่อยดิ อืม โอ้ เอาไงดีเนี่ย มาซื้อเลยสองพัน ห้าตัว เค โมโหอ่ะ เค อืมวายไม่แตก ผัก ขออย่าเจ็บเยอะอะถ้ามันจะเจ็บ นะ เฮ้ย โอ้ย สิบ เค เอมา โอ้ย โอ้โห สิบ เค สวย สี่ร้อยแปดสิบ ยังไง เจ งาม เค เหอะ สิบ ห้าร้อยเก้าสิบสอง เค สวย โอ้ย โอ้ย ไอ้หน้าแดงเจ็ดร้อยยี่ เฮ้ย เก้าร้อยเจ็ดสิบหกบาท โอ้โห ได้กำไร ได้กับไอ้หน้าแดงเนี่ยมันสองรอบแล้วนะครับ ตอนเข้าฟรีครั้งแรกนะ ที่มันให้สองพันกว่า สองพันห้า ร้อยสิบสองบาท
ว้าว
อยากได้สามพันละ ขออีกหน่อยอะ ดื้อนะ ดื้อดึงหน่อยเดียวอะ ปัดเศษก็ได้ ถ้าเหลือสองพันก็จะพอ ผักสวย วิไอ้น้ำเงินมาดี เค อย่างนั้น เจ นี่สองพันเจ็ดละ นิดนึง ไอ้น้ำเงิน เอที่ช่องแรก อุ้ยได้คิวผักได้ เอมาผักเค สองร้อยสี่บาท เอดิสวย ถึงแล้ว เฮ้ย อาปาเสร็จไป มือเวน นะ สามพันพอ ถ้าสามพันห้าก็พอ เจ ผัก อืม ยังไง อุ้ยอีกสองที สิบ อีกทีนึง โอเค พอนะครับพออ่ะสามพันละ ไม่เอาแล้วนะ อือหือ บอกเลยรอบนี้ ยกความดีความชอบให้หน้าแดงนะ ทุกคน คือแบบ รอบแรกนะมันให้สองพันห้าเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับรอบสองให้เมื่อกี้เจ็ดร้อยกว่าบาทไม่งั้นขาดทุนตายเลย อ่ะพอดีกว่า ก็ เข้ามาเข้ามาเอาทุนมาที่เท่าไหร่ห้าร้อยนะครับตอนนี้ได้กลับไปสามพันผมพอแล้วนะเราไม่โลภมากดีกว่านะครับมันไม่ได้โบ๊ะบ้ามากนะ ก็กำไร สองพันห้าร้อย ก็พอแล้วครับ อ่ะสำหรับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่มนะ แต่ผมบอกไปก่อนนะครับ ว่ามันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันต้องก็ต้องมีพกดวงมาบ้างนะ เออ ไม่ใช่แบบว่าแจ้งแจ็คพอตไทม์ใช่ไหมใส่สุดใส่เต็มอะไรอะไรอย่างนี้นะครับ บางทีก็ไม่ต้องตามมันทุกรอบก็ได้นะ มันเป็นเกมที่เราอยากเล่นอยากตามเงี้ยเราก็เล่นนะครับผม
Okay.
อ่ะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากเข้ากลุ่มนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะ ผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับ เป็นคอมเมนต์แรกนะ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูมาชมแล้ว ผมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ